สวัสดีจ้าพี่น้อง
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday
Happy birthday Happy birthday เอา
Happy birthday to you
ออกมาพี่ออกมาพี่ติล่ะออกมา
Happy birthday ค่ะน้องปาล์ม
เอ อ นี่เป็นวันเกิดพี่ปาล์มไปอวยพรให้พี่ปาล์ม
แล้ววันเกิดพี่ปาล์มมาเป่าเค้กก่อนเร็วๆเป่าเค้กให้พี่ปาล์ม
มาตั้งพี่แน่
อธิษฐาน อธิษฐานแล้วก็เป่า
หันหน้าเค้กออกมาจะได้สวย
เรียนเสื้อผ้า
หนาเค้กไหมลูก
ปิดห้องแม่แน่
นี่เจ้าหญิงปาล์มคุณหมอปาล์ม
ตัวเพิ่นเขียนอันซื้อข้างๆเนาะ
นี่
เพิ่น
หมอนั่นได้
อันนี้ก็เป็น
หมอนั่นได้หมอยาลูก
เพราะว่าเขาไม่ได้สร้างเขาไว้แต่เมื่อวานนะอธิษฐานแล้วก็เป่าเลยอีหล่ะ
อธิษฐานเป้าลูก
เพิ่นก็เลยแบบเร่งเฮ็ดให้พี่น้องมานี่
ให้มีแต่ความสุขความเจริญ
เน้นช็อกโกแลตเลยอีหลาเลย
เออเดี๋ยวซื้อเก่งๆ
พี่ปาล์มเป่าแล้ ว
ไปไปที่อันนี้เฮ็ดปกเนี่ยเข้าไปน้ำคิงเต้งเข้าไป
เมื่อกี้เข้าไป
มาแม่แม่ไม่กิน
โอ้ถูกเอาตะโกกงามๆนี่แหละค่ะ
เออ มาเลยเขาก็เดียวเดียว
เออให้แล้วบ้านก็ได้ดี
เออ นี่ลาดยืนอยู่ข้างอ้ายค่ะล่ะ
เดี๋ยววันนี้กูลูกสิ่งก่อนยังได้ก็ใส่แตะสุดเอี่ยมเลย มีทองสุดโต ใส่เสื้อในบ่ใส่
อะ อันหนึ่งสอง โอเค นี่
ได้ก็ถูกไม่ลงไม่ใช่เสือ
ไอ้ายซ้ายเพื่อนอันนี้ให้บ่
เซอร์ไพรส์น้อง
เซอร์ไพรส์น้อง แต่ว่าซื้อเขาเขียนอยู่นี่ เพราะว่ามันเป็นแบบเร่งรีบเขาอาจจะกะตรงนี้บ่ถึงมั้ง
อีหลาเบิ่งอยู่ติว่ามันมันมีดึงเงินอยู่เหรอ
เออมีเงินอยู่บ่ปาม
เบิ่งดู
บ่แม่นติดก้นตุ๊กตาอยู่บ่ปาม
อ้าวไม่เขาสิเซอร์ไพรส์อีกอยู่เนาะ
เอ อเอาว่าเอาว่าจังได
ขอบคุณอ้ายแน่
ไอ้ เซอร์ไพรส์เด้นี่
ขอบคุณอามานะ
ๆ ขอบคุณหลายๆเลยจ้า
เออทั้งอ้ายทั้งแม่แม่นั่นล่ะเพิ่นเซอร์ไพรส์มานี่
ที่เห็นให้น้องป่ามือนี่
นี่อายุอายุครบเท่าไหร่
อัพ สิบห้า
สิบห้าปีพี่น้อง อายุครบสิบห้าปีพอดี
เอาอีหลามันกินบ่ได้เตี้ยนี่
ตุ๊กตา
ตุ๊กตาซื้อบ่โอ้เซ็ตน้องเคสเลยบัดนี้
อ่ายิ้มงาม
หมัมเลยว่าสั่น
มองเออเออป่าให้น้องกินหน่อ
ๆยิ้ม
เฮ้
ย
สวยๆกดหน้ากล้องกดยิ้มสวยๆใส่กล้อง
ย
สวัสดีจ้าแม่แม่ๆ
แน่
จ้า
ก่อน จ้า วันที่สี่เจอกันนะคะ
ไปไปปาดพูดไปปาด
บอกแม่แม่
วันที่สี่อยู่สังคอบ่
แมน
เจอกันนั่นนี่
ปาดไปงามพูดไปปาด
เออเออเออ
เอ้ย
โอ้ต้องไปเอาแม่มาปาดอีก
วันที่สี่
ไปเอามีดมาปาดบักละใส่เบิ่งดูซิมึงดูแสบอยู่บ่
เออเออตรงนี้อ้าวไปดูซิไปดู
อันนี้ก็เตรียมตัวสิพากันออกเดินทางนํพี่น้อง ระวังคุบระวังคุบ <laughs>
เดี๋ยว
อย่าพึ่ง
เออดึงออกก็อยากดึงก็ดึงออก
อย่าพึ่ง
อย่าพึ่งโอ้มันใหม่อะไรบ่ปาม
เออ เออไม่ช็อกโกแลต
มันเป็นช็อกโกแลตมันน่ะ
แม่ก็ไม่ของขวัญ
แม่นบ่
หรือเป็นบอลที่ซื้อปาม
ยังไง
เป็นอะไร
มีแต่ความอวยพรให้อยู่ดีมีแห้งให้เจริญเจริญ
โอ้ยเอาออกใส่น้ำขิงเอาออก ลูกบอลซื้อไปลูกบอลสมพอมันขิว
โยดโยด
เอามีด
เดี๋ยวบอกกัน นี่เด็กแค่ เอานี่ไปลองเอานี่ไปลองมันยังสิบ่เปื้อนแล้วเร็ว
อันนี้อาผูกแขนให้อากับบ่มีเงิน
น้ำเพียง
นี่
บ่มีไฟบ่แม่
น้ำเพียง ไม่มีใครหรอกอันนั้นโทษหรอกเขาได้ห้องผ้าคุณ
อะ อ่าบะมีให้สามพันไปเลยกับร้านสาว
เออ
บอก น้ำจริง ให้เพิ่นจับเค้กจับเค้กคืนนี้จะน้อยแล้วด้านในอันภายประมาณยี่สิบนาที
เขาเฮ็ดพังเหรอแล้วค่อยมาว่า
เออ แม่เสียลงอันนั้น
แปะ
ต่อไหมต่อไหม
กระยาดอกกระยาดอกแต่ว่าเอาขึ้นเลย
ดึง ดึงเทียนหน่อยไหมอีหลาออก
เจ้าไม่ให้เรา
เอาให้ทีหนึ่ง
ไม่ต้องให้คลิป
เอามา
ให้อัดคลิปให้
เฮ็ดงามๆเลยน้ำขิง
อ้าว
ยกใส่หนา
ผูกแขน เอาไว้ไปโรงเรียน
เอาไว้ให้น้องปาล์มไปโรงเรียน
เออยกขึ้นน้องปาล์มน้ำขิงไทย
ไป ไปถ่ายรูป ไปถ่าย
ยี่สิบ
เออเออเออน้อง
กับพี่
ยี่สิบวิเด้อ
ตกแล้ว
อัดวิดีโอเหรอ
วิดีโอ
เอ้ยวันเกิด
เออเกิดไอ้ป่า
ใส่แนวตัด
ดี
เออตัดกระตัดไปเลย ตัดไปน้ำเลยนะ
อ่ะอีหลาตัดก็พอวันเกิดนะ
เออ
ตัดยังไง
กระบาดอันนั้นละ
กระซีกเป็นเฮ็ดซีกเป็น
เป็นสามเหลี่ยม
ตัดเป็น
เอิญอัน
ตัดไปโลด เป็นเปี้ยงเป็นเปี้ยงไปโลด
อันนี้ออก
อันนี้มันตุ๊กตาว่ากินได้ด้วยเปล่าๆกินได้เป็นไอ้เหมือนช็อกช็อกโกแลตอย่างเงี้ย
กินได้ มันเป็นอันนั้น น้ำตาล
เอองั้นแหละ
สองก่อนเครื่องได้นี่อันน้ำมุกนะมันกินได้บ่นะ
ลง อาจจะได้
กินบ่ได้ก็เอาออก
ได้ได้
ได้บ่
เหนียวอยู่
เอิญโอเว่นมาเอาไหม
ให้ก็ว่าให้เขาโลด
เออเดี๋ยวไปยุน
ไม่รู้ว่าไปให้แม่
บ่เอิญน้องมา
ไปยุนโอเว่นอยู่ใส่
เออมันเอาไปเออมันเอาไปกูไป
ให้โอเว่นเอาถ้วยมาใส่เอาเค้กแน่เอาไป เอาไปสู้น้องกิน ผู้ใดว่าบังคับพร้อมบ่
ไปไกลๆไปไกลๆเสือเอ้ยเลือดอยู่แบบนั้น
ผู้ชายขายน้ำเหรอ
ปัดเครื่องเลยเหรอ
เฮ้อเอาออกล่ะ
โอ้ยลึงออกมามีเงินซะละเนาะลึงตุ๊กตาว่านะ
ไม่ต้องปาดต้องปาดทุกอย่างละ
อีหล่าเวลาตักตักก่อนเทิงก่อนไต่ก่อนเด้อค่อยตักเด้อ
ตักสองอย่าง
ตักก่อน บอมันเป็นช็อกมันเป็นช็อกโกแลตบอให้ตักเอาปอนเทิงๆก่อนเหลือข้างใต้ไว้ก็ได้ หรือว่า
เออกัน
ตักไปอันที่ละอันนั้นไหมเอาไปล้างมาเอาสิไปล้างให้น้อง
ตักไป เออตักตักตะสันนี่
เออเออว่ามันขึ้นหนาแถวบ้าป่า
เออเคลียร์ในของเล่นเลยมัน
โอ้ ยตุ๊กตา
ของน้ำคิงเคแบร์นะหกโตอีหยังนั่นซื่อๆกับหกร้อยคือกันหกร้อยนะทอมเนาะ
เคสกับหมามัม เอาใส่ได้เนี่ย อย่าเพิ่ง
ที่เขาไปเอาอยู่ในเมืองน่ะเนาะ
แต่ว่าสองก่อน
อันนี้สองก่อนครึ่ง
ตอนใส่ได้กับ
ก็
เอาจานหน่อยเขาโอ้พวกไปเอาจานหน่อยมาใส่.
เดียวแป๊บนึง
จานน้อยใส่บ่มีดอก
อยู่เฮือน
โอ้โอ้โอ้
ด่าลากไปอยุ่เฮือนว่าสันเอาจานใหญ่เลยไปเอามากินว่าสันก็สิ
ใส่กระดาษใส่
เออใส่
บ่ได้กิน
กระดาษ
กระดาษนี่
เออเอาสีกันไหมพากันสีกัน
ปาดทีกระดาษ
นี่นี่นี่อีกอันหนึ่ง
ไปกินเค้กนะเขาบอกเขาไปกิน
ไหนไหน
ได้
เค้กนะ
ไหนโอ้
อาได้อันนี้น้องเคสอ่าเต้นเต้นสวัสดีจ้า
เอาไว้ไม่เอาเข้ามา เอาเข้ามา เอาเข้ามา
วางมันลงดูไม่ยางได้หรอ
ไปดูน้องน่ะเร็วๆ
บ่มีแต่พาน
ไปดูน้องมาใครมาน่ะเห็นไหมน่ะ
อีเฟสเหรอเอากับอีเฟสตัวน่ะนะ
โอ้มันซื้อเฟซเหรอ
เออแม่มันมา มาพากันมาเมื่อใดน่ะ
นี่
มาประมาณได้เป็นอาทิตย์แล้ว
เอาใส่ให้น้องก่อน
บอก
เอาสองอันบอก
แม่อยู่ใส่
เออ
ไปไปกิน
น้องเฟ ส
เค้กเลย
เอาแบบเรียวๆเนี่ยแหละจังไม่ได้ล่าง
ไปไปเว้นเอาไปปั่นน้องกินไปลูกมันเลี้ยวแล้วนั่น
เออเอาซ้ำนั่นละลูกเอาซ้ำนั่นละปาล์ม
เว้นถือไปปั่นน้องกินเร็ว
เอาขึ้นรอแถววะ
เล่น
ขอบคุณพี่ปาล์ม
ตัดผม
เล่นเอาไปให้น้อง
ด้วย เว้นขอบคุณพี่ปาล์มด้วย เอาไปปั่นน้องน่ะนะ
เอาเร็วๆขอบคุณครับก่อน
นั่นแหละจานนั่นแหละ ยกไปเลย
ขอบเอาไม่กินก็ยกไปให้น้อง
เอาไปให้น้องเอาไปให้หนู
เอาไปให้น้องล่ะ
ขอบคุณครับหน่อย
ขอบคุณครับไปขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่
ครับเลย
เอาไปให้อันดาได้ไม่ได้เอาไปให้น้องเคส
ปาน
ไปพี่
ได้
เอาไปให้อนนา
เอาไปให้อันดา
เอาไปให้อันดา
ให้ภาคความซะเด้อให้น้องบ่ได้กินเด้อ
เอาไปแบ่งอันดากินเลย ไปเร็ว
น้องเฟสเอาไหมน้องเฟสน่ะ
น้องเฟสมากินเค้กมาเบอร์นี่
บอก
เฟซกินไม่เป็น
เอาบ่
เอาลูก
ไปไปค้านเล่นไปค้านเล่นกับเอื้อย
มาพี่มา
มาพี่มา มันยังไม่ย่างบ่
บอมันคาน
อันนี้
เอาปลาโอ๊ก
อุ้ย
พอทอดอยู่หลัง
แซ่บได้เข้าเจ้าว่า
บอกโอ๊กต้องกินสามสิ้น ใส่พลังงานหลาย
ๆเออ
อีหล่าถ้าคนบ่เอากับบ่ต้องปาดอันนั้นยกค่ะ
อันนี้ไหม
ผู้ใดมาเอาจังปาด
สตรอเบอรี่ไหม
ไว้สิกินจังปาด
แม่เขาจะว่าสตรอเบอรี่
อันนี้
ทั้งใต้
อ๋อ
เปรี้ยว
สตรอ
นี่เหรอ
ปลาเปรี้ยว
เบอรี่
อันนั้น
นี่ปาดให้แล้วบ่
หลอดแบบว่าเขายึดอะนะ
จะทำปก
เอาซะเลยพี่น้อยใส่คลิปนี้กับซีอัปเดตซ้ำนี่แล้วเป็นคลิปหน้าจังว่ากันใหม่จ้ะสวัสดีจ้า
ลา ลาจานมาให้แม่ปะ
อาจารย์ให้แม่มั้งแม่สิ.